โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา เชื่อว่าเด็กทุกคนมีคุณค่า และทุกการเติบโตต้องได้รับการดูแลด้วยหัวใจของความเป็นครู เราจึงพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง ครอบคลุม และเข้าถึงนักเรียนทุกคน การพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา คุณธรรม และทักษะชีวิตที่ดีนั้น ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยการส่งเสริม สนับสนุน และการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ในยุคที่สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านเทคโนโลยี การสื่อสาร เศรษฐกิจ ความกดดันจากการแข่งขัน รวมถึงปัญหายาเสพติดและปัญหาครอบครัว ต่างส่งผลต่อพัฒนาการและสุขภาพจิตของนักเรียน โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาจึงมุ่งมั่นดูแลนักเรียนอย่างรอบด้าน เพื่อให้ก้าวผ่านความท้าทายเหล่านี้ไปได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง กลุ่มกิจการนักเรียนโรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ภายใต้การนำของดร.ณฐกร ดำชะอม ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกระบวนการทำงานที่ครูทุกคนร่วมกันดูแล คอยสังเกต ให้คำปรึกษา ส่งเสริม และช่วยเหลือนักเรียนในทุกมิติ ทั้งด้านการเรียน ความประพฤติ อารมณ์ จิตใจ สุขภาพ และครอบครัว การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โดยมีครูที่ปรึกษาเป็นฐาน หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เรารู้จักนักเรียนทุกคนเป็นรายบุคคล ผ่านข้อมูลพื้นฐาน การเยี่ยมบ้านแบบเป็นระบบ เพื่อทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมจริง รับฟังปัญหา ร่วมกันหาทางออกให้กับเด็กๆ และสามารถช่วยเหลือได้ตรงจุด เพราะเราเชื่อว่า โรงเรียนและครอบครัวต้องเดินไปข้างหน้าร่วมกัน สอง การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนได้ออกแบบวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจนในการคัดกรองนักเรียน โดยมีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินการ โดยนำข้อมูลพื้นฐานจากการเยี่ยมบ้าน การสัมภาษณ์ และแบบประเมินตนเองของนักเรียน มาจัดกลุ่มนักเรียน เพื่อประโยชน์ต่อครูที่ปรึกษา ในการหาวิธีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหา เมื่อพบปัญหา เรามีการช่วยเหลือทันที ทั้งการให้คำปรึกษา การดูแลด้านอารมณ์ และการสนับสนุนด้านการเรียน โรงเรียนยังมีระบบติดตามนักเรียนที่มีผลการเรียนติดศูนย์ รอ มศ อย่างเป็นระบบ ครูผู้สอนและครูที่ปรึกษาดูแลนักเรียนได้อย่างใกล้ชิด ช่วยกันวางแผนการแก้ไขและพัฒนาเป็นรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสก้าวผ่านปัญหาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ตามศักยภาพ เพราะเราเชื่อว่า ไม่มีเด็กคนใดควรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง สอดคล้องกับนโยบาย Zero Dropout ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และเสริมสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับนักเรียนที่ประสบปัญหาต่างๆ จนทำให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาโดยไม่ได้ตั้งใจ โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดำเนินการติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนกรณีพิเศษ พูดคุยให้คำปรึกษา รวมถึงการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นเหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ จึงติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาได้ครบทุกคน เพิ่มอัตราการจบการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ การส่งเสริมและพัฒนา นอกจากการช่วยเหลือ โรงเรียนยังเน้นการส่งเสริมศักยภาพของเด็กทุกคน ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ ชุมนุมทักษะอาชีพ กีฬา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เด็กได้ค้นพบความถนัดและเติบโตอย่างมั่นใจ ห้า การส่งต่อ ในกรณีที่ปัญหาซับซ้อนเกินกว่าที่ครูที่ปรึกษาจะดูแลได้ โรงเรียนจะดำเนินการส่งต่อนักเรียนให้ได้รับการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น นักจิตวิทยา โรงพยาบาล หรือหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และเหมาะสมที่สุด ในด้านความประพฤติ โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ดำเนินมาตรการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขอย่างจริงจัง ผ่านการขับเคลื่อนสู่สถานศึกษาสีขาว โดยอาศัยความร่วมมือของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ เราเฝ้าระวังให้ความรู้และส่งเสริมทักษะชีวิต เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และปลอดยาเสพติดสำหรับนักเรียนทุกคน โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา ได้นำแนวทางการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงรุกสามมิติของครูที่ปรึกษามาใช้ในการดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ประกอบด้วย มิติที่หนึ่ง ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูที่ปรึกษาติดตามการเรียนรู้ในทุกรายวิชา ตรวจสอบการส่งงาน และติดตามผลการเรียนที่ติดศูนย์ รอ มส พร้อมประสานงานกับครูผู้สอนเพื่อร่วมกันวางแผน ช่วยเหลือนักเรียนให้ปรับปรุงและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเหมาะสม มิติที่สอง ด้านการส่งเสริมปัจจัยพื้นฐานและสภาพแวดล้อม ครูที่ปรึกษาส่งเสริมความรับผิดชอบของนักเรียน ผ่านกิจกรรมเวรประจำวัน การดูแลความสะอาดห้องเรียน และการจัดเขตพื้นที่รับผิดชอบ ห้าสอในช่วงเช้าก่อนกิจกรรมหน้าเสาธง นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้การสนับสนุนทุนการศึกษาและปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนที่ยากจน หรือนักเรียนที่ด้อยโอกาส เพื่อสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษา มิติที่ สาม ด้านการส่งเสริมสุขภาพจิตและให้คำปรึกษา ครูที่ปรึกษาพบปะนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านกิจกรรมโฮมรูม เพื่อพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิด แจ้งข่าวสาร และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ หากพบปัญหาที่ซับซ้อนเกินกว่าที่ครูที่ปรึกษาจะดูแลได้ โรงเรียนจะดำเนินการส่งต่อนักเรียนเข้ารับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้กระบวนการพาย ด้วยการจัดชั้นเรียนเชิงรุกสามมิติของครูที่ปรึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด นอกจากนี้ ระบบ School Connect ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ครูและผู้ปกครองสามารถติดตามข้อมูลของนักเรียนแบบเรียลไทม์ ทั้งการเข้าออกโรงเรียน การเข้าเรียน คะแนนพฤติกรรม การบ้าน ตารางเรียน และประกาศสำคัญต่างๆ ทำให้ผู้ปกครองสามารถดูแลบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิด และให้คำแนะนำได้อย่างทันท่วงที ผู้ปกครองเป็นพลังสำคัญในการดูแลนักเรียนให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ บทบาทสำคัญของผู้ปกครองคือการสนับสนุนการศึกษาและพัฒนานักเรียน เช่น การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน การติดตามผลการเรียน การส่งเสริมวินัยในตนเอง การควบคุมดูแลพฤติกรรม และการสร้างความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันดูแลแก้ไขปัญหานักเรียนต่อไป โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยาเชื่อมั่นว่า ความร่วมมือระหว่างโรงเรียน บ้าน และชุมชน คือพลังสำคัญที่จะช่วยให้เด็กทุกคนเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ปลอดภัย และมีความสุข